Or will you fucking fight back?
อ่ะไม่แดกหรอกลูกบอลน่ะโธ่
ลายอย่างนี้เชื่อผม ไปแม่งตรงนี้เลย
เชื่อหมอเชื่อหมอ
ไอ้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวฟังพี่ตีก่อนเดี๋ยวพี่ตีเขาพูดอยู่ไม่มีใครฟังเลย
พูดอีกแล้วเหรออะไรวะ
กำลังแปลไม่ก็ไม่นะ ผมไม่ค่อยได้ยินอ่ะ
เมื่อกี้
มันอืดอืดอืด
จืด เมื่อกี้อืดมาอืด
เออเมื่อกี้
อืดอืด
อาจจะเป็นเพราะว่าผมปรับเสียงเบาด้วยมั้ง
นี่เหรอต้องแย่งบอลกูเหรอ
ต้องแก้ที่อะไรวะเนี่ย
จัดไป ในเมื่อรีเจ็คขอมาเราก็จัดให้
เชื่อผมดิคือลงปุ๊บนะวงแรกอยู่กับเรา เพราะผมเลือกแล้ว
ถ้าโผล่ตรงนี้นะเจ <laughs> กูบอกเลยนะ
ไม่หรอกผมว่าอยู่วงแถวๆนี้เนี่ย
ด้วย ใครแก้ผ้าร่อนวะ
วงอยู่แถวๆ helipad นี่เนี่ย เอ้าผมไม่ได้ตามเหรอเนี่ยแย่แล้วขอโทษที
ไอเจ
พี่แล้วสรุปไอ้ account อะไรที่มันเอารูปพี่ไปใช้ให้ปิดหมดแล้วใช่ไหม
ฮะ
มีคนอยู่ไหมเนี่ย
ที่มันเอารูปพี่ไปใช้
หมดแล้ว
มันปิดหมดแล้วใช่ไหม
ปิดหมดแล้วปิดหมดแล้ว
เออ
เฮ้ย helipad free farm ปะเนี่ย ของเปล่าหนึ่งตี้
เปล่าหนึ่งตี้หนึ่งตี้
หนึ่งตี้หนึ่งตี้ ไม่อ่ะของพี่อ่ะเยอะเลย
ไม่ตรงพี่เจบึ้มบั้มเลย
ไม่ไหวละ
ตรงมึงก็แห
ไม่ของ
ทาง
ละ
ผมอ่ะตี้เดียว
มึง mark ทีนึงแต่มึงก็ไปนู่นน่ะมาฝั่งขวานี่สิ
อ้าว
พี่เจ
คนละจุดไงจะได้แบบ
โดนล้อมมันน่ะโดนล้อมสองตีแล้วน่ะ
มึงโดนล้อมนั่นน่ะ ไม่มีเพื่อนเราเลยนะตรงนั้นน่ะ
อาน่า
สามตัวสี่ตัวนะ
อ่าไม่เป็นไรหรอก
โชคดี
เจไหวไหมเนี่ย
ไหวดิโอ้
ไหวก็บ้าแหละ คิดได้ไงผมจะไหวได้ยังไง
โหควบสี่พี่เจก็ทำมาแล้ว
ใครขับรถมอไซค์ยุงไปวะ
พี่ตีพี่ตีพี่ตีขับไปตั้งหลัก
เฮ้ยเดี๋ยวนะใน helipad มันคุณตี้เหรอเห็น
มี
คุณตี้คุณตี้คุณตี้
ยิง บาซูก้า เขาเรียกอะไรนะเห็นยิงแพนเซอร์
นะมาดูกันนะว่ารีเจ็คจะรอดมาหาพวกเราไหมนะรีเจ็ค ภารกิจ Mission Impossible
โอ้ยรอดอยู่แล้วเดี๋ยวไปซี
ระดับพี่เจ ทำ quest สบาย
รอดใช่ไหม
เรียบร้อยฮะ เดี๋ยวก็รอดตีกันนะเราไม่ได้ไปตีกับมันเป็นตี้แล้วไง
เออโทษผมขอโทษ
ทำไมอะ
กด M ดูแล้วทุกคนจะรู้เอง
ทำไมอะ
เห็นไงกูบอกแล้วไอ้เจ ไอ้สัตว์กูบอกแล้ว
ยังจะให้ผมไปหาทุกคนอีกไหม
กูบอกมึงแล้วใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
มึงดู
เน็ตหลุดเน็ตหลุด
มึงดูวงสิมึงดูวงสิ
ฮะ เน็ตหลุด
เน็ตหลุดนะหรือวง วิ่งไปไหนรีเจ็ควิ่งไปไหนอ๋อดูวง
ดูวง
วง
เฉย
วงวง
ดูวง
ๆนึ กว่ารีเจ็คหลุดแล้ววิ่งค่อยๆออกนอกไป
พี่อย่าแปลกใจพี่อย่าร้องงั้นดิ ชินแล้วอะพี่เจอวง
ผมเนี่ยน่าจะเน็ตหลุด
ผมชินแล้วไงเจอวง
ใช่
พี่บอกเจแล้วใช่ไหม
อ้าว
หึ
อ้าว
โอ้
มีคนมามีคนมามีคนมา
ใครมาวะ ใครมาวะ
มีคนมา
ไปด้วยเหรอ
มีคนมามีคนมา
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมีตีหนึ่งนี่ตีมีตีหนึ่งตรงผม
อยู่หน้าพี่หน้าพี่
หน้าหินอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เฮ้ยเฮ้ยระวังระวังแต้มตรงมา mark สามหลังตรงนั้นมีด้วยนะ
เดี๋ยวผม reload กัน
เนี่ยแถวแถวเนี้ยแถวเนี้ย แถวเนี้ยมีหนึ่งตี้ mark สองอะ
มันไปชุบเพื่อนมัน
ไม่รู้อะ
ออกขวาออกขวา
มีก็คือมีอะมันจะทำอะไรก็ไม่รู้อะ
โอเค
อยู่ตรงสโมกปะ
มันมีตัวดาวอยู่ตรง smoke แต่ไม่รู้ขยับไปไหนแล้วหรือยัง แต่เพื่อนออกขวาระวัง
อ้าว
โอเค
เรียบร้อย
ตายตายตาย
เฮ้ย ไอสัตว์เอ้ยอยู่นี่
แย่แล้ว
บอกแล้ว ว่าระวัง
พันห้านะ
อยู่ข้างบนเนินเลยอยู่บนเนินเลย
เดี๋ยวผมเติมก่อน
หันไปยิงไม่ได้เหรอเจ
ไม่ผมยิงไม่ได้อ่ะผมเห็น
เนี่ยมาอยู่หลังมาอยู่หลังเขาเนี่ย
นั่นนั่นนั่นหน้าเจ๊หน้าเจ๊น่ะ
ไม่ อ๋อเจอแล้วตัวนึง
โอ้โหไอ้สัตว์กดไม่ลงเลย
ตัวนี้แหละตัวนี้แหละตัวนี้แหละ
มันลงไปทางนู้นแล้วมันลงไปทางนู้นแล้ว
มีคนมาทางผม มีคนมาทางผม พี่ตี regroup กับผมได้ปะ
อยู่เนี่ยอยู่ใกล้ๆเนี่ย
ตีอยู่ใกล้ๆเนี่ย
มันอยู่ข้างผมเลย
เนี่ยตีก็อยู่ข้างแต้มเนี่ย
นี่มันอยู่ข้างกูดังมันอยู่ข้างกูดัง
เนี่ยผมไปอยู่หน้าโกดังเนี่ย
นี่มันอยู่ฝั่งนู้นมันอยู่ฝั่งนู้นฝั่งตรงข้ามเราอะ
เออ ไปอยู่หน้าโกดังเนี่ย
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตายใครตายใครตาย
ตีมันตายหนึ่ง
เงียบกิ๊บ
เสียงอยู่ข้างกูครับ
ออกมาเลย
เงียบกิ๊บฮะ
ไป regroup กับเพื่อนมาแล้วมั้ง
ไม่อยู่นี่อยู่นี่
อยู่หน้าเจอยู่หน้าเจ ไปตรง mark เลย mark ส้ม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 
นะครับเอามา
เจ็บ
วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
SKS เข้าหัว
หน้าแล้วนะเออ
เฮ้ยโดนอยู่ เฉียดแต่กระสุนผมหมด
หน้านะหน้านะ
ตรงหินตรงหิน
กระสุนผมหมดว่ะ กระสุนผมหมด
สวย
เหี้ยใส่ก้ากว่าจะโดน
ซ้ำเลย
เหงาซ้อมมึงอ่ะ
หน้าหินหน้าหินตรงไอเจมีตัวหนึ่ง
ดิ
นายหินสอง
หน้าตีเห็นไหมหน้าขวา โอ้ยติดไฟติดต้นไม้ไอ้เหี้ย
ไป
เออ
โอ้
หายเหลือแต่ไซก้าต้องเอามาวิ่งได้แม่ง
แม่งตีเรามันจะอยู่ครบสี่คนไม่ได้หรือไงวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยกุญแจโอ้กุญแจโอ้กุญแจโอ้กุญแจอยู่ที่ไหน
ไอ้เหี้ย
มันจะต้องมีคนหนึ่งตายทุกแมตช์เลยสัส
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยผมเอาไซก้าไถตั้งแต่ตัวบนนู้นน่ะไถยันข้างล่างอ่ะไอ้เหี้ยแล้วระยะไม่อยากไกล
มีกิฟอะไรให้ผมมั่งไหม
มีอยู่มันมีอยู่
มีกิฟตั้ง
เฮ้ยผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คูณสาม มี
สวัสดีจ้า
ไม่เห็นมีกิฟอะไรให้ผมเลยวะ
นี่ผมมีไงผมมี
มีกิฟตั้งกิฟตั้ง
เก็บตังค์พี่เจ
อ๋อขอบคุณครับ เกาะโอเคเกาะพังพอดี โอ้กุญแจมีกุญแจรีบไปเถอะ มุ่งหน้าสู่มาร์คหนึ่งไม่มาร์คสอง
จอดรถไว้ไหนวะเนี่ย
พี่คิว
หืม
อยากดูตัวผมว่าผมเหลืออะไรบ้างอะ
เดี๋ยวอะไร
เนี่ย
ดูอยู่เนี่ย เห็นแล้ว
เนี่ยมีอันนี้หนึ่งนัดแล้วก็เนี่ยเอาไซก้าไปไล่ไถมาเมื่อกี้นะแล้วแต่ไซก้า
จอดรถไว้
ไม่มีอะไร
มันเห็นแต่มันยิงไม่ได้เว้ยคือถ้าผมยิงอ่ะ
ไหนวะ
มันอยู่ด้วยกันสามตัวไงถ้าผมยิงปุ๊บ
เฮ้ย
มันต้องมาเอาผมสามตัวแน่ๆเพราะ ผมไม่มีไอ้ตรงนี้มีเกาะสองตรงนี้มี SLR มาเอาหน่อย นะ
ได้
กำลังไป
เอาครับ
SLR อยู่บ้านเล็ก มีเกาะสองอยู่นี่ด้วย
อ่ะผมเดินทำท่าก่อน เราคาดจะวิ่งกันอีกไกลเลยพี่ ไม่เป็นไรนะโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยยิงไอ้นี่หน่อยไหนๆก็อยู่นอกวงละ
ยิงฮอก็ได้นะ
ยิงฮอยหน่อย ไหนๆก็อยู่นอกวงละ
อ่ะยิงเลยพี่พันยาอยู่เอาเลย จะล่วงให้กูไหมเนี่ย ขอเกาะกระหมวกแล้วพี่ตอนนี้พังหมด
ได้เลยพี่จะเอาปืนอย่างเดียวน้อง
เอเดอาเก็บไปยังอ่ะ
ยังครับอยู่ในบ้านอะถามแต้มแต้มเก็บไปยัง
ยังผมไม่ไปเอา เรามีกุญแจใช่ไหม
เอาก่อไปแต้มมีกอซ่า เก็บเลย
เข็มฉีดยาของจำเป็น
เอาบลูเบอร์รี่ไปเอากิฟตั้งไปด้วย
อ๋อ
เอาจนได้นะ
ไม่หาเนี่ยทิ้งไป
อ่า สงสัยต้องรีบ ไปเอากุญแจละ เอ้ยต้องรีบเอากุญแจไปเปิด
นี่ไงก็พีระมิดข้างเรา
ไม่ไปพีระมิดในนี่มันอยู่ใน เอ้ย
จัด airdrop ตกข้างพีระมิดเลยเมื่อกี้เนี่ยเราแวะเปิดกันนะ
ไปนี่ดีกว่าไปนี่ดีกว่า ใกล้ใกล้ไอ้นี้มากกว่าไป mark สองดีกว่าใกล้
ได้ได้
เขาเรียกอะไรนะใกล้วงมากกว่า
ออก
โอเค
ไม่คือไม่ใช่อะไรคือไม่อยากเปิดตรงนี้เพราะว่ากว่าเราจะชอบกว่าเราจะใส่นั่นเปลี่ยนปืน ตายพอดี
ก็ไปพีระมิดใหญ่เนี่ยพีระมิดใหญ่นะ mark เหลืองนะ
ไม่พี่มันเหลือ20 วิ
ถ้างั้นก็พีระมิดตรงไหนดีวะ
mark สองไง
จะมีใครทะลึ่งมาแดกกูไหมเนี่ย
ไม่มีนอกวงอะนอกจากบอทอะ
ก็นั่นแหละ ก็อย่างที่ผมวิ่งไปกับพี่เจวันนั้นแล้วแม่งทะลึ่งมาจากไหนก็ไม่รู้อะ
มันก็ไม่ไกลมากนะเจ๊
ลั่นคาหนึ่งนัด
พีระมิดใหญ่ก็ไม่ไกลจากวงมากนะ
พี่เจเขาเผื่อเวลาเราชอบกันไง
เอาไปพีระมิดใหญ่ปะล่ะแล้วแต่อะผมยังไงก็ได้เอาไง
ของมันจะเยอะกว่าไง อาจจะมีคูณแปดสามอันเลยไง
ได้ไปพีระมิดใหญ่ก็ได้ ไปพีระมิดใหญ่มั้งหนึ่งก็ได้งั้นอะ
ถ้าไม่มีใครเปิด
อาจจะไม่มีอะไรเลยก็ได้นะ
ต้องมีสิวะ
ไม่มีหรอก เติมกัน มีอะไรให้ผมเปลี่ยนไหมครับยาเยอะอะไรก็ได้ กูว่ากระสุนลูกซองเนี่ยกูพกไปเป็นเข่งดีกว่า
mark สองไอ้วงสองแม่งก็การ์ดแรงชิบหาย
ตีไม่ใส่กระสุน SLR
ไม่มีสโคป
ก็ใส่กระสุนไปก่อนสิ
เดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวก็ได้ในเนี้ย
ใส่ทำไมเราก็ดูกระสุนนี่มี40/40
เอ้าเหรอ
เนี่ย
อันนี้ผมทิ้งไว้ให้
ไอเจเยอะแยะนะ
ตรงนั้นอะ
เอ้ยพ่อมึงจำได้เรื่องจริงกันอีกเหรอ
40/40ก็ไม่ต่างกับผมนี่ผมมี100อะผมโยนให้3 53
เป็นไงบ้างพี่คิวฝึกทีทริปเปิลซีสนุกไหม
ดีสุดยอด
เออ
นี่แหละชุบไว คูณหก คูณหกคูณหกคูณแปดไม่มาเลยสัตว์
อ๋อ
เออไม่น่าเชื่อเลยโอ้
โอ้ยาโอ้โอ้ยา
จริง
ยาชอบกันไปแต่ข้างในผมไม่สนใจผมเดินเก็บยาอย่างเดียวเด็ก เด็กติดยาตอนนี้
<laughs> เด็กติดยาด้วยว่ะเหี้ย
เฮ้ยมีสโคปคูณหกข้างในอะแต้มเก็บคูณสามได้ไหม
เด็กติดยา ฮะผมเก็บมาก่อน
มีคูณหกข้างในอะ
ถืออยู่เอ้ยจับตรงข้างในจับตรงอ่ะ
ผมทิ้งไว้นั่นแหละ
อ่ะ
เฮ้ยมีใครเจอคอมไอ เก็บเสียง AR
ไหนว่าคูณหกอ่ะเฮ้ยผมโดนต้ม
มี เก็บเสียงไออาร์มาแรกมาแรกมี
ทุกคนผมโดนแกงไม่มีหรอกคูณหก
อะไรอะ
ไม่มีอ่ะคูณหก
ไม่มีมี
มีเขาเก็บไปแล้วเขาเก็บไปแล้วคูณหกมีสองอัน
มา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  เก็บมาแล้วเก็บมาแล้วมามาเก็บเสียงมีเก็บเสียงมีเก็บเสียงมี
มาดิ มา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  เดินมาหาผมเลย
แต้มปั๊มแต้มปั๊ม
ตายละ
หมุนก่อน หมุนก่อนหนึ่ง
ปั๊ม
คุณครับ
ที
ปั๊มแล้วไปเลยนะวงไกลโคตรโคตร ปั๊มแล้ววิ่งยาว
เฮ้ย ไอ้นี่มีอะไรบ้างโอ้มีกระตะเหรอเฮ้ยแบนเดดโอ้เป็นคลังนี่แหละที่กูชอบ
วิ่งยาวเลยวิ่งยาวเลยไกลไกลมากวงไกลมาก
โอ้โห ผมขอโทษครับทุกคน
บอกแล้วเราลงตรงไหนวงมันจะตรงข้าม
ผมขอโทษครับทุกคน
นี่กว่ามอไซค์มาดีกว่า
ไม่นะท่านจะทิ้งพวกเราอยู่คนเดียวเฮ้ยทำไมบ้านแถบนี้ปิดเฮ้ยวิ่งหายาดีกว่าวะ
โอ้โหแต้มเอ้ย
แต่จะไม่ทันวงกันนะ
วงสามจะเริ่มในอีก30 วิเอง
นี่ไงผมมาเอายาผมเห็นยาในบ้านนี้เออผมเห็นยาในบ้านนี้
อ้าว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 เฮ้ยทำไมมองทะลุประตูได้วะ
นี่ไงผมไป ผมมาเอาไปอันนึง
เรามาติดตามดูเลเวนฮาร์ดนะฮะเลเวนฮาร์ดเขามองเห็นยาได้ยังไงฮะ
เฮ้ย เฮ้ยในบ้านนี้ นี่ไงน้ำกระป๋อง
เฮ้ย เอาเรื่องว่ะเลเวลฮาร์ดมองเห็นยา
ข้างบนมีอีก
เออ
นี่ไงน้ำอีกหนึ่งกระป๋อง
นี่ไงเฮียมันเห็น จริงๆด้วย report เลยฮะ
ไปละ
report
ชิบหาย
<laughs>
ไม่ได้โป
แล้วมึงเห็นยาได้ยังไง
ไม่รู้ความรู้สึกมันพาไป
สารรูปมาซะดีๆไอ้เลเวนฮาร์ด
แต้มวงสามแล้วนะ พี่ว่าเองจะตาย
ไม่ได้อะ คือ ยังไงผมก็ต้องเอาอะพี่ไม่งั้นมันไม่ทำอะ
ถามไม่มีมอไซค์ไหนใกล้ๆอ่ะ
หึมอไซค์เหรอ
เออ
เดี๋ยวมองหาแป๊บนึง
เองต้องหามอไซค์แล้วจริงไม่งั้นเองไปไม่ทันอ่ะ
อืม
มีตรงนี้มีตรงนี้มีมอไซค์เดี๋ยวไปรับเดี๋ยวไปรับ
เฮ้ยมันขับไปคนเดียวให้แต้มเดินมาเอา
สองคนสองคนสองคนนี้สองคนมันนี้มอไซค์คู่
สองคนสองคนสองคนเออบอกว่าสอง
ไม่ผมไปเก็บยามาเยอะพี่ไม่ต้องห่วง
ปั๊มไว้แต้มปั๊มไว้แต้มปั๊มไว้
แป๊บเดียวแบบนี้มันใกล้
ปั๊มยาปั๊มเลยปั๊มเลย
โอ๊ยโอ๊ย
หลบแล้วมา
โอ้
อะ อะไรอะ
ไปเลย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 ทัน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 
เมื่อกี้ เมื่อกี้จุกกระเด็นใส่เฮ้ยมันซ้อนหลังมันปั๊มได้ทันเนาะ พกมาเป็นเข่ง
พูดตรงๆนะอย่ามาชม
ไม่ชนหรอก สักทีไม่อยากรู้
ไม่อยากชน
13
ถ้าชนทีนี่พูดเลยว่าไม่ฟื้นอีกเลย
กัดลิ้นตัวเองตายเลยไหม
เออ
เฮ้ยคาบาโก้เหรอ อ้อมดีกว่าพี่เล็ก
จอดดีกว่า
เออ
เอ้ยใกล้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 ๆมาก็เข้าเลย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 
เข้า คาปาโก้ดีกว่าเข้าคาปาโก้ดีกว่ามันมีที่หลบ มีที่หลบเราอ้อมไปอะโล่งๆทั้งนั้นพวกคาปาโก้แม่งยิงง่ายกว่าเยอะ
จอด
เฮ้ยพี่ตรงพีระมิดมียาอันหนึ่งนะทางขวา
อีกแล้วเหรอแต้ม
ไหน
เออเนี่ย
โอ้แต้มไม่มองเห็นอีกแล้วว่ะ
ตรงเนี้ยนะ ทางขวา ผมไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้อะไรทั้งสิ้น
แป๊บ
13 คน 10 คนไอ้เหี้ย
เอ้ยขอ first aid สักสองอันดีแตมเห็นปะ
ฮะ
มีเขาไม่ได้
สักอันสักอันผมไม่มี
ทำไมพี่ถามอย่างนั้นนะ
มีสี่อัน
ทำไมพี่ถามอย่างนั้น
มีสี่อันมีสี่อัน
ทำไมพี่ถามเห็น
ก็แต้
เออตรงนี้มีอีกอันหนึ่งนะพี่ตามมาเลย
ม มองเห็นนะ
พี่เจ เจตามมาตรงนี้มีอีกอันหนึ่ง first aid อะ
เอาเลยเลย
มาเดี๋ยววิ่งไปหยิบ มี first aid
มันอาจจะสู้มะเร็งกันอยู่ก็ได้นะเว้ยข้างนอกอะ
first aid เสร็จปุ๊บตรงนี้มียาหนึ่งกระป๋องโอเค
เออตอนนี้เกาะสองเกาะสองใหม่เกาะสองใหม่
ครบแล้วครับเอ้ย มีได้ยินเสียงปืนจากบนเขา
เออมองพิมพ์แล้วมอง
รอ
วงเดินแล้ว
พิมพ์แล้วมองพิมพ์แล้ว
วงเดินแล้ววงเดินแล้ว
มองเดิน
พี่มาหลบในพีระมิดนี่ หลบในพีระมิด
วงเดินช้าวงเดินช้า
มันหลบไม่ได้มันหลบไม่ได้
ไม่เราลอดรูไปดิ
ได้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 พีระมิดนี่หลบได้
เออเนี่ย
มี
จับเบาน่ะ
กิฟเปา
ก็เล่นเอเคอยู่ไม่เล่นนะ
โอ้โหพี่จะ มันกดดูยังไงวะ
พี่เจ พี่เจ
ฮะผมนี่
ฮะ
SKS ผมนี่แบบ
อ่ะ
เรียกว่า
กดโชว์ดิกดโชว์ดิ
ถ้ามีกิฟเอียง
เอา
กด J กด
พี่เจมาเอายาเร็ว first aid
J กด J กด J
คุณโอกคุณโอกคุณโอก
สองอัน
คุณโอกคุณโอกคุณโอก
กด J เหรอ
กดกดตัว J ดิ
เนี่ย
เออก็ใส่อยู่นี่หว่า
ถ้ามีกิฟเอียงนี่ก็โอ้โหเรียกว่า
คุณโอก
แต่งได้
full option
คุณโอก
อะพูดเลย
คุณโอกอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างพีระมิดคุณโอกอยู่ข้างล่างพีระมิด
ไม่
มีคนมาเปล่ามีคนมาเปล่าดูด้วย อืม ไอ้เชี่ยแม่งอยู่เขาแห่งความตายนี่หว่าพี่เจตรงเนี้ย
ไม่บนเขายังไม่เห็นนะ
เหรอ ไปเล่นพีระมิดพิติได้
ดูขวาไว้อะ
อันนี้พีระมิดพิติโล่ง เติมเลยนะพี่ยา
พีระมิดข้างบนนี่ก็ลงอยู่นะ
เนี่ยนะมาเล่นนั้นอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะ ชิปหายละ
ไม่อ้อมเขาได้อ้อมเขาได้ โอ้โหเราเจอกันเช้าไปหนุ่มน้อย
อะไรวะ
อ่า คา
อ๋อ 98
98
11 คน
19
อยู่ข้างหน้า
เห็นป่ะเห็นป่ะชิป
อยู่
หน้า
แดงนี่
ข้างหน้าอยู่
หน้าเราเนี่ย
เปิดเลยเหรอ
เปิดเลย
โอ้โหยังแม่นไอ้เหี้ยยังแม่น
โอ้โห
ก็คือไปหวันเลยสัตว์
เปิดแล้ว
โอ้สองตัวเปิดเลยอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยพีระมิดหน้าเราเนี่ยเป็นน้อยน้อยๆเนี่ย
เลยเหรอวะ
มันต้องเปิดแล้วอ่ะ เพราะไงเราก็ต้องวิ่งผ่านอยู่ดี
มันมีตัวฝั่งนู้นยิงพี่
อืม กูยิงไม่โดนเลยหาย
เฮ้ยพี่เจ4 วิว่ะ
ไปพร้อมวงอ่ะ
ในหลุมอะไรวิ่งตามเราลองขวาด้วยระวังขวามันโผล่มายิง
ดูเออดูขวาไว้อะ
โยนเลย กงกลางกงกลางโอ้ย
วิ่งวิ่งเลยเจวิ่งเลยเจวิ่งเลย
ข้างหน้ามีระเบิดด้วย
เนินเนินบังอยู่
กลัว
ไม่บาง
ขึ้นขึ้นขึ้นนะ
มันก็ได้ยินเสียงเท้าเรานี่แหละ
เออขึ้นเนินไปเลยขึ้นเนินไปเลย
เนินไม่บางหรอกนี่แม่งเนินแห่งความตายด้วยว่ะ
อืม เออขึ้นเนินไปเลย
น่าจะบวกกันแถวบ้านหน่อยบวกกันแถวบ้านหน่อยเยอะ
ไม่มีแล้ว แถวนี้ไม่มีแล้วเออแถวนี้ไม่มีแล้ว มีสองตัวขวาแล้วแหละมีสองตัวขวาแล้วแหละตัวที่ยิงผมอะ
มี
น่าจะวิ่งออกมา
นั่นไงตัวสโมก
สโมกเห็นป่ะสโมก
เห็นละ
เออ
หลัง
ตรงนี้แล้ว อีกตัวนะมีอีกตัวนะเฮ้ยตายเลยนี่หว่า
ตายตายเลยตายเลยตายเลยแต้มโดนมอบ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 
แจมระวัง
ในบ้านในบ้านยิงนะ
โดนนู่นโดนนู่นโดนอะไรบ้างจะวิ่งเข้าหิน
ก็มีชุบไวนี่หว่าไอ้เหี้ย
เฮ้ยชุบไวเออชุบไวชุบไวชุบไว
พี่เจมีกระสุน7แบ่งวะ
อยู่ในวงนะไม่ต้องรีบ
ขอบคุณครับ
เอ้ย
เฮ้ย
โอ้โหเหี้ยอย่างแม่น
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ซ้าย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 
เห็นละเห็นละพี่เจรอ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 
มันบวกกันมันบวกกันมันบวกกัน
มามาคนละตีคนละตีมันอยู่ซ้ายนี่
หา
มันน่าจะเหลือตัวเดียวไอ้ตัวซ้ายยิงนี่
นู่นอยู่เนิน ระวังอย่าออกอย่าออกมันเล็งล็อก
7 2 5
เดี๋ยวมันต้องวิ่งเดี๋ยวมันต้องวิ่งรอรอรอมันวิ่งรอมันวิ่ง
5
กูสโมก ตรงนู้น หิน
เอามันอยู่ขวาแล้วมันอยู่ขวาแล้วมันอยู่ขวาสโมกแล้วเออเออตรงสโมกแล้วแหละ
เรา เราก็ยังเออ
เหี้ยหินนี้พี่เจ
เออขวาขวาตัวหนึ่งขวาตัวหนึ่งสองสองขวาสองหน้าหินหินคนละตัว
เจ็บเจ็บ หลังหินเจ็บ
เอาให้ล้ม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 
เฮ้ยมันโดนยิงวะมันโดนยิงวะมันโดนหลังยิงวะ
เหี้ยเขียนระเบิดกัน
เฮ้ยมันอยู่นอกหมอกมันอยู่นอกหมอกมันอยู่นอกหมอก
เอาดิ
เหลือที่ซ้ายแล้วเหลือที่ซ้ายแล้วเหลือที่ซ้ายสามตัว
สวยสวยสวย
ใช่ป่ะ
น่าจะเหลือที่ซ้ายสามตัว
ผมน็อกนะขวามืออ่ะ
แม่หน้าหินเต็มอีกตัวหนึ่งวิ่งมาสองตัวไม่ใช่เหรอวะ
นี่ตัวหนึ่ง มีสองตัวก็มีแหละ
ไม่
เนี่ยแถบเนี้ยผม
นั่นน่ะน่ะขว้าง
อีหินอีหิน
น็อกมันไป
ขว้างขว้างไปตรงนั้นดิ
อีหิน mark สองอ่ะ
มีปะ หินที่มีต้นไม้อ่ะ
อีหิน mark สองอ่ะมันเจ็บนะ
นั่นน่ะน่ะ ว่าแล้วต้องอยู่ไอ้เหี้ย
เหลือตรงนั้น เหลือตรงนั้นตัวหนึ่งก็เหลือซ้ายงั้นน่ะเหลืออีก
เออ
บนหินเลยซ้ายมือ
โอ้โห
ตรงนั้นตัวแล้วก็ซ้าย
ระวังระวัง รอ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 ดีกว่า
เจดูซ้ายเจดูซ้าย ให้แต้มดูข้างหน้า
อื้อหือขวาเคาะผม
เจหน้ายิงได้ปะ
วงบีบแล้ว
วงบีบไอ้เหี้ย
แต่ค่อยๆขยับ เหี้ยโดนล้อมมะเนี่ย
สวยสวยสวย
ไปลงไปลงไปลงไป
ไหนปะค้างหมอกค้างหมอกค้างหมอกตัวเดียว
ก็เหลือ
ดวง
เดี๋ยวตัวเดียว
สองตัว
มาแล้วมาแล้วชิดแล้วชิดแล้วชิดแล้ว
กำลังวิ่งมา ทางผม ขึ้นหิน
เปลี่ยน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  ชิบหายแล้วเอ
ดาวตัวนึงเหลือตัวเดียว
อ
วงแดด
วิ่งเข้าไปแล้วนะ
ติดหินไอ้เหี้ย
วงแดด วง ไม่เมื่อกี้นี้มันกัดกระเป๋าพี่ไงแต่ตัวพี่โดน damage ด้วย
อืม
หนึ่งสองสาม
กับมอสปะเนี่ย
สองสาม ข้างหลังมี แต่ลงนู่นลงนู่นกันไป
ไม่ข้างหลังมันลงแล้ว
มันลงนู่นลงนู่นโอเค ใครจะกล้ามาลงที่เดียวกันเราวะไม่กล้าหรอก
เฮ้ย เฮ้ย
อ๋อแล้วไอ้เมื่อกี้
หลังนั้น ที่หลังนั้นมีของดีนี่ว่า เคไปละ
แซม
ฮะ
ใช้โปรก็อย่าบอกเขา
เฮ้ยผม เห็นไกลๆบนล่มมัน
ใช้โปรแกเราอะ
โฟกัสมาได้
โอ้
ใช้โปรก็อย่าบอกเขา
ไม่ได้ใช้โปร
report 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 ได้เลยนะครับ รีเจ็คก็ไม่ใช่ RevengeHard นะ
ผมไม่ได้ใช้โปรพี่
งั้นเรามองเห็นได้ยังไง
ก็เห็นจากบนล่มไงว่ามีของดีแหลมๆมาให้เห็นเฉย
มันอยู่ในบ้าน
บนล่มเลยนะสุดยอด
ๆไม่โกดังเปิดผมเลี้ยวเข้าโกดังเปิดมาเลยพี่ เออ มาอ่ะผมโปรตรงไหนพี่เดินมาดูตัวผมดิ อ่ะอยู่ข้างๆกันเนี่ยเดินมา เนี่ยอ่ะผมแค่เห็นคูณ8กับ M24 เนี่ยมันแปลกตรงไหนอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
จริงปะเนี่ย
ไอ้เฮียคุณ8 A24จริงๆด้วยไอ้สัส
ผมผิดตรงไหนวะพี่
เฮ้ย เอา M24 มาแลกอะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแล้ว โกดังก็ไม่ได้เปิดนะแต้มมึงเห็นได้ยังไงเนี่ย
ฮะ มันอยู่ตรงนู้น
มันมีหลังคาเนี่ยมึงเห็นได้ยังไง
texture มันไม่โหลด เชื่อผมดิเชื่อผมเถอะ
กูไม่เชื่อ
แล้วเนี่ย texture ไม่โหลดแล้วเห็นของที่อยู่ข้างใน
กูไม่เชื่อ
เออ
กู
จริงๆพี่เชื่อผม
ไม่เชื่อกูไม่เชื่อกูไม่เชื่อ
เฮ้ยเอาเลย
เชื่อผมคือ
เฮ้ยตีเอาเรื่องว่ะ
ตีเอาเรื่องแล้วกัน
เอเปล่า
ไม่เอาพี่ไม่เอา